คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความจากคนที่อยากมองหน้าคุณเหลือเกิน ในยามนี้อาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่น <laughs> เห็นอะไรปะ คือวันนี้ไม่ได้ลงเมคอัพเลยนะ นะคะ วันนี้ปัดแค่คิ้วบางๆ แล้วก็ทาลิป ลิปกลอสบางๆ นะคะ ใสๆ อืมคือเคย เคย เคยมีคนนะคะ คอมเมนต์ใน ในช่องทางของพี่มุกอะค่ะ ว่าอยากให้พี่มุกอะรีวิวสกินแคร์หน่อย อุ้ยนี่ฉันจะเป็นหมอดูที่รีวิวสกินแคร์ได้ใช่ไหม <laughs> ก็ เอออะ ก็ ปกติก็ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรมากอะค่ะ แต่ว่า แหมพูดอย่างนี้จะหมั่นไส้ไหมแบบว่า จะบอกว่าไม่ได้บำรุงมากแต่แบบหนังหน้าดีเงี้ยหรอ ไม่ใช่ คือจริงๆอะ จริงๆก็ไม่ใช่คนขยันอะไรหรอกในการบำรุงผิว แต่ว่า จะให้ความสำคัญกับการล้างหน้านะ ต้องบอกก่อนว่าเห็นเห็นหน้าแบบอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็มีปัญหาเรื่องผิว เวลาที่นอนดึก อืม นอนดึกเนี่ย หรือพักผ่อนไม่พอหรือช่วงไหนที่งานหนักเนี่ย ช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องผิวก็คือผิวแบบจะลอก ตรงช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงหว่างหว่างคิ้วแล้วก็จะประมาณช่วงเนี้ย เออนะคะ ช่วงแบบประมาณเนี่ย ช่วงกรอบหน้าแล้วก็ช่วงมุมปากคือจะลอกแบบ คือลอกแบบลอกแบบแสบๆหงุดชวนให้หงุดหงิดนะเออแบบจนบางทีแบบไม่มีอารมณ์อ่านไพ่เลยนะแบบมัน หนูแสบผิวหนูคันนะคะ ก็เลยแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบเป็นเป็น seb derm อาการพวกผิวผิวแพ้อะค่ะ เวลาลอกนะเวลาส่วนใหญ่จะพักผ่อนไม่พอที่พี่มุกจะเกิดนะนะคะ แต่ แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าผิวจะบางมากนะคะ ทีนี้เวลาล้างหน้าก็จะค่อนข้างมีปัญหาคือคือเราจะใช้โฟมที่ อะไรที่มันหนักๆไม่ได้เลยนะคะ ก็มีคนแนะนำนี่ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้เขาชื่อ CeraVe นะคะ ไม่ใช่ CeraVe ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย CeraVe เอช เอ Smoothing Cleanser นะคะ คือตัวนี้มีคนแนะนำมา อันนี้ใช้จริงนะบอกกันเห็นปะ เดี๋ยวประมาณนี้ละนะคะ คือมีคนมีมีน้องนะคะ แนะนำมาแล้วก็ไปค้นหารีวิวก็คือมันดีมากเลยนะสำหรับคนที่สำหรับสำหรับคนที่ผิวแบบ มีปัญหาอย่างพี่มุกเวลาที่แบบว่าพักผ่อนไม่พอค่ะ คือมันจะไม่แสบแล้วมันจะช่วยผลัดผิวผลัดบางๆ เพราะเขาบอกจะเป็น exfoliate ก็คือขัดบางๆ แต่ไม่ได้ทำให้ความชุ่มชื้น บนผิวหน้าหายไปนะ อันนี้คือโดยส่วนตัวคือใช้แล้วชอบ ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนจะชอบแบบ ล้างหน้าแบบ โฟมนุ่มๆอะค่ะ มันก็จะฟินใช่ป่ะล่ะ แต่ทีเนี้ยพอพอล้างไปล้างมาเรารู้สึกว่ามันมันแสบละ อันนี้อันนี้ส่วนบุคคลนะ โดยส่วนตัวค่ะ รู้สึกว่า เราจะเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้ว แล้วผิวเราจะมีปัญหาบ่อย ก็เลยมาเจอตัวนี้ อันนี้บอกก่อน อันนี้คือใช้เอง รีวิวเอง ซื้อเองนะจ๊ะ เห็นปะ เนี่ยนะคะ ก็คือพื้นฐานของผิวอะเนาะ อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการล้างหน้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้มันก็จะไม่ได้แบบเป็นเป็นโฟมอะไรที่มันแบบฟอดฟอดนะคะ มันก็จะเหมือนแบบเป็นเป็นเป็น cleanser ที่มันเหลวๆเหมือนสบู่เหลวเนาะ ก็จะฟองบางแต่ว่า สะอาดนะ ถึงแม้พี่มุกจะแต่งหน้าค่ะ พี่มุกก็จะใช้ remover เอาออกก่อน นะคะ แล้วก็ซับไม่ให้มันมันนะคะ คือซับก่อนก่อนที่จะล้างนะคะ ด้วยเซราวี แล้วก็น้ำเปล่านะคะ อันนี้แนะนำจริงๆนะ เพราะว่าก็ได้รับการแนะนำนะคะ เพราะว่าไปบ่น แบบคันแสบผิว ไม่มีอารมณ์อ่านไพ่ นะคะ น้องที่น้องก็เลยแนะนำมานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลที่ ที่เราค่อนข้างเชื่อใจเขาได้เนาะนะคะ ใครสนใจก็ลองดูในตะกร้านะ พี่มุกแปะไว้อยู่ คือใช้เองแล้วมันโอเคก็เลยอยากบอกต่อนะจ๊ะ เห็นปะนี่คือไม่ได้ลงเลยนะ แก้มไม่มี มีแต่ลิป ใส่ไหม <laughs> อ่ะมาดูจบช่วงขาย จบช่วง tie-in แหนนะคะ จบช่วง tie-in เรามาดูข้อความค่ะดีกว่า มาดูกันค่ะ ใช้สำรับไหนดีหนอ เขาอยากมาดูหน้าใสๆของเราใช่ไหม <laughs> ใช้สองสำรับนี้นะคะ เอามาดูข้อความจากคนที่อยากมามองหน้าคุณเหลือเกิน หน้าใสๆของคุณเหลือเกินยามนี้ You have a great heart เธอมีจิตใจที่สวยงามดีงามมากเลยนะ ใช่ ฉันจิตใจฉันงดงาม หน้าฉันก็งามวาซัน <laughs> คือคุณน่ะใจดีกับเขาตลอดนะคะ เออ แล้วมันมันมันคงไม่มีใครอ่ะใจดีกับเขาเหมือนกับคุณไง อืม I keep writing you so many messages and then I delete ขอบคุณค่ะ ฉันเขียนข้อความพยายามพิมพ์ข้อความหาเธอ พิมพ์แล้วพิมพ์อีกพิมพ์แล้วพิมพ์อีกพิมพ์แล้วก็พิมพ์อีก สุดท้ายก็ลบไม่ส่ง Thank you very much ขอบคุณหลายๆ จะพิมพ์เพื่อ I never forgotten wow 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 our sweet kisses เขาบอกว่าเขาไม่เคยลืมรอยจูจุ๊บที่แสนหวานของเราเลยนะ เอาถ้าบางคนยังไม่เคยจุ๊บล่ะ ก็อาจจะเป็นบทสนทนาที่แสนหวานนะคะ ที่คุณกับเขาเคยมีให้กันก็ไม่เคยลืมเด้อ I love to feel your heartbeat เขาอยากที่จะแบบว่ามา มากอดคุณนะคะ โดยที่เอาหน้าเนี่ยซุกนะคะ อยู่ในวงแขนอยู่ภายใต้อ้อม อ้อมกอดของคุณเพื่อที่ฟังเสียงหัวใจของคุณเต้น ตุบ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 ว่าคุณจะยังเต้นเพื่อเขาอยู่ไหม ตุบตุบเต้นดังนะ อ่ะ A burning flame rises up inside every time I think of you เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะ มันมีคำว่ารู้สึกร้อนรุ่มในหัวใจ ร้อนรุ่มในที่นี้คืออากาศร้อนไม่ใช่ ความปรารถนาความต้องการที่จะได้พบได้เจออะไรประมาณนี้แหละ อืม เอ๊ะ หรือที่บ้านพัดลมเสียหรือเปล่า เขาเลยร้อน ส่งไปให้เขาหน่อยไหม I save your picture from your social media เขาแอบส่องโซเชียลมีเดียของคุณ แล้วก็เห็นรูปงามๆของคุณ หรือหรือหล่อๆของคุณเนี่ย ผู้ชายก็ใช้ได้นะ เขาก็แอบเซฟไว้นะ อืม Kiss me dear ที่รักจูบฉันที เขาอาจจะต้องการจะเป็นที่รักอะค่ะ อยากที่จะสัมผัสริมฝีปากนะคะ คุณด้วยความรักปะ บางคนก็อาจจะเคยคิสกันแล้วเนาะนะคะ แล้วก็แบบ หรือคุณอาจจะเป็นความอ่อนหวานอย่างเดียวในชีวิตของเขาก็ได้นะ I can't deny my heart for you anymore เขาบอกว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธหัวใจเขาเนี่ย ที่มีให้กับคุณได้อีกต่อไปแล้วนะคะ คนที่อยากมามองหน้าคุณเนี่ย เฮ้ยทำไมงานงานงานจูจุ๊บมาเต็มเลยอะ Wanna kiss so much นะคะ อยากจูบมาก <laughs> แล้วก็ Could you give me one more chance ที่รักเธอจะให้โอกาสฉันอีกสักครั้งได้ไหม One more อีกครั้ง chance คือโอกาส เนาะ ว้าวว้าวว้าว I wanna have a family with you one day ฉันอยากจะมีครอบครัวกับเธอให้ได้สักวันหนึ่ง คือจริงๆเขามีคำว่าจริงจังในนี้ค่ะ คนเราพออยู่ด้วยกันน่ะ ก็ไม่ต้องแต่งหน้าใช่ไหมหน้าก็จะต้องใสๆ <laughs> คือเราไม่ได้จำเป็นต้องมีเมคอัพตลอดถูกปะ I'm thinking about how I should apologize to you บางครั้งเขาอาจจะเคยไม่น่ารักกับคุณเขาอาจจะเคยเขาอาจจะแบบว่าคิดถึงว่าเขาจะขอโทษคุณยังไงดีนะจ๊ะ อ่ะ อีกรอบ สนใจนะคะ กดตะกร้าได้ คือต้องใช้ได้นาน อันนี้บอกก่อน อันนี้ใช้มาประมาณ สามสี่ เดือนละนะคะ แนะนำเลยจริงๆนะคะ ก็สนใจก็ตะกร้าได้เนาะ เวลาขึ้น TikTok มันจะอยู่มุมไหนนะ มุมไหนก็มุมนั้นแหละ <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ใส่ปะ